สวัสดีครับ เน หล่มสักนะครับ มาพบกับรายการเน หล่มสักคนจริงพระแท้นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตมารีวิวนะครับ พระพิมพ์พิเศษนะครับ คือพิมพ์ฐานสี่เหลี่ยมนะครับ ผมขออนุญาตพูดอย่างนี้นะครับ ว่าเน หล่มสักนะครับ ไม่ใช่คนที่ดูพระเก่งที่สุดนะครับ แต่ว่าผมพอตัวรอดได้นะครับ พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์พิเศษหายากมากนะครับ เขาเรียกพิมพ์ฐานสี่เหลี่ยมนะครับ พิมพ์ฐานสี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วก็จะมีอีกพิมพ์หนึ่งเป็นหัวไม้ขีดฐานสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะหายากเหมือนกันนะครับ แล้วก็หาตัวจริงยากไม่เท่าไหร่ และหาผิวเดิมแบบเนี้ย โอ้โห ยิ่งยากกว่าครับพี่น้องครับ ทริคส่วนตัวผมนะครับ เรามาดูวิธีการสร้างก่อน อันเนี้ยเขาเรียกเป็นหล่อโบราณเบ้าประกบนะครับ จะมีบล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้า บล็อกแม่พิมพ์ด้านหลัง ดูสองด้านนะครับ จะมีบล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้า บล็อกแม่พิมพ์ด้านหลัง ในพิมพ์นี้นะ เขาหล่อออกมาเนี่ย เส้นสังฆาฏิเนี่ยจะเด่นชัดมากเลยนะครับ จะยาวมาถึงนี่นะ เลยมือของหลวงพ่อลงมานะครับ จะยาวถึงนี้นะครับ เส้นสังฆาฏิเห็นไหมนะครับ สองฝั่งนะครับ เห็นไหม เอียงด้านข้างดูก็ได้นะ เห็นไหม จะเห็นมิติของเส้นสังฆาฏิ เห็นไหมครับ ดูอีกข้างนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นมิติของเส้นสังฆาฏิ เห็นไหมครับ จะคมมากนะครับ จะคมมากนะครับ แล้วก็นะครับ ทริคส่วนตัวผมนะครับ เอียงพระมาอย่างนี้นะครับ พี่จำร่องริ้วจีวรนี้ให้ดีนะครับ จำให้ได้ว่าอันไหนสุด อันไหนขาด อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นการช่วยในการพิจารณาพระแท้ได้เป็นทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครดูนะ อันนี้เป็นผมส่วนตัวผมดูนะครับ ฝากติดตามนะครับ เน หล่มสักนะครับ คนจริงพระแท้ ผมพยายามจะทำคลิปที่น่ารักน่ารัก และเป็นประโยชน์ในการศึกษาพระเครื่องหลวงพ่อทบต่อไปนะครับ ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ